สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาลงโหมด Challenge Mode อีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่านะครับตอนนี้เปลี่ยนจากปารีสนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับไม่รู้หนักกว่าเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะไปลุย Challenge Mode กันนะฮะ เงื่อนไขนะครับดังนี้เลยครับอ่าเงื่อนไข Challenge Mode ของวันนี้นะครับก็คือจะต้องมี ที โอ ที วาย Player หนึ่งคนนะครับในตัวหลักเราในทีมหลักของเรานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีนักเตะ ที โอ ที วาย หนึ่งคนนะครับในทีมครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะดวงเหมือนพี่เนาะก็คือสุ่มไม่เจอนักเตะ ที โอ ที วาย สักทีนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องเจียดตังค์นะครับเพื่อที่จะมาซื้อนักเตะ ที โอ ที วาย นะครับผมเล่นเสร็จก็ค่อยขายคืนนั่นเองฮะนี่ครับเรากดคำว่า search ตรงนี้ครับ จากนั้นลงมาข้างล่างเลยนะตรงนี้ครับโปรแกรมนี้นะ นี่ให้เราเลือก Team of the Year ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคำว่า Search นะครับอ่าซึ่งก็จะได้นักเตะมาหลายตัวมากๆเลยนะฮะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาตรงนี้ครับนักเตะราคาถูกสุดนะครับ เอามาเข้าทีมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอล ดับเบิลยู แปดสิบหก เนาะ ปาเยสก็ไม่ถึงล้านแล้วนะทาดิกล้านหนึ่งนะฮะเราก็เลือกสักตัวหนึ่งนะครับเอามาใส่ในทีมนะครับแต่ของพี่มีกิริตอยู่แล้วนะครับผมอ่าของพี่มีกิริตอยู่แล้วนะครับก็เอามาใส่แทนซาก้านั่นเองครับก่อนที่เราจะไปลุยนะครับเดี๋ยวเราดู stat ของกิริตก่อนครับผมอ่ากิริตนะครับผมด้วย skill boost นะเป็น ball control นะครับ ball control เนี่ย จะช่วยเพิ่มนะครับค่า stat เป็น ball control เนาะก็คือการควบคุมฟุตบอลนี่แหละนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับ การส่งยาวนะครับผมวิสัยทัศน์นะครับในเรื่องของจินตนาการอะไรพวกนี้นะครับมีการยิงไกลนะครับห้าตัวนี้นะครับที่เวลาที่เราอัพ skill boost เนี่ยมันก็จะให้ค่า stat ที่มากเป็นพิเศษนะครับผมในเรื่องของเท้านะเท้าขวาเนี่ยค่อนข้างเต็มนะครับที่ห้าเท้าซ้ายเนี่ยอยู่แค่ระดับสามนะครับเรื่อง stamina อยู่ที่แปดนะครับเต็มสิบเนาะแล้วก็ skill move อยู่ที่ขั้นสี่ดาวนะครับราคาณปัจจุบันประมาณสัก สามจุดเจ็ด ล้านนะครับ ในเรื่องของ stat เนาะโอ้ความเร็วก็ดีนะเกือบเต็มร้อยนะครับตรงนี้ยิงไกลดีนะครับผม ยิงแรงด้วยนะมี shot power ยิงแรงนะครับผม long passing นะครับก็คือโยนยาวนะครับ เก้าสิบแปดโอ้ vision หนึ่งร้อยการมองบอลอะไรนะครับดีครับผมอ่านเกมดี ball control หนึ่งร้อยเจ็ดโอ้ดีนะมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หลายๆ stat นะครับประมาณเก้าสิบ up หลายตัวเนาะกิริตจะมีจุดด้อยเนาะในเรื่องของการโหม่งนะ balance ดีนะครับการทรงตัวดีนะครับแต่ว่าใน ความแข็งแกร่งเจ็ดสิบนะ jumping ไม่ดีครับ ไม่ใช่สายโหม่งนะครับเป็นสาย cross บอลเข้ามาให้เพื่อนโหม่งนั่นเองครับ สูง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ก็เกมบุกค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เกมรับนะครับธรรมดาธรรมดาครับ Skill move คือ roulette ก็คือการหมุนตัวนั่นเองนะ อ่า skill แฝงคือไหวพริบปฏิภาณนะครับ แล้วก็เป็น playmaker นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราพากรีลิชลงเจอลิเวอร์พูลนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าลิเวอร์พูลเป็น super bot นั่นเองครับ ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลพี่ก็ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นั่นเองครับผม อ่ะเริ่มเกมครับซานโชครับ ลากไปทางขวาครับ ต่อบอลให้เชซุสไม่ถึงครับ โอ้มานี่มาแล้วครับปูโยของพี่กำลังประกบมาเน่ครับ มาเน่ได้ข่าวว่าได้แชมป์โคป้าครับ อือหือ ไม่เข้าครับผม เข้าก็แปลกแล้ว <laughs> โอเค ปูโย จ่ายบอลมาที่เปอร์ตีครับมาเปอร์ตีวันนี้อยู่กับเราเป็นเกมที่สองแล้วนะฮะ น่าจะอยู่กับเราอีกยาวเลยครับผม ซานโชมาแล้วหนึ่งครั้ง อือหือล็อกไม่ผ่านครับ ชนอ่ะโหยลูกนี้ ไม่ผ่านฮะ มานี่ต่อบอลไปให้เทียโก้ไม่ถึงฮะ ชนพุงกัน ฮาแวตต่อบอลนี้ให้มาซานโชซานโชไหลมาที่โอเว่น โอเว่น กระชากไปหนึ่งครั้งแล้วก็ ไม่ถึงครับผม ฮาแวตว่าไงครับลูกนี้อือหือ ฮาแวตนี่เหมือนมีตาหลังนะฮะไม่ต้องดูแล้วครับผมลูกนี้จับแล้วก็ยิงนะฮะ เข้าเลยครับผม นาทีที่สี่สิบห้าครับลิเวอร์พูล โดยผู้เล่นจริงๆนะ ตามมาหนึ่งประตูต่อสามนั่นเองครับอ่ะ ข้างหลังมาลุ้นต่อครับ มานี่ต่อบอลให้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันยังครองบอลไว้อยู่ครับ จ่ายมาที่โรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันมองที่มาเน่มาเน่จ่ายมาให้เฮนเดอร์สัน เทียโก้ครับเทียโก้มาแล้วมาเน่ มาเน่ลูกนี้ว่าไงครับมาโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่า อืม โอ้โห บ๊อบบี้ทำไมทำกันอย่างนี้ครับบ๊อบบี้ ทำไมบ๊อบบี้ทำกันอย่างนี้อือหือ แล้วก็ไม่ได้ยิงแรงเลยนะ ยิงให้เหมือนจะรับได้นะฮะ โอเคครับหนึ่งประตูต่อสี่แล้วตอนนี้ ความยาก เริ่มมาเยือนละ ฮาแวตสู้ๆซานโชกระดกมาหนึ่งทีไม่ผ่านล็อบโบ้ครับ ลูกนี้ ลิเวอร์พูลฝั่งพี่เป็นฝ่ายทำออกนะฮะ มานี่จ่ายคืนไปที่โรเบอร์สันอ้าวสันโชไว้ได้ครับโอเว่นว่าไงโอ้ยฟานไดยังไม่ได้ทำเลยเลย ยืนเฉยๆเนี่ยก็ไม่ผ่านละ อาทิโก้ ส่งให้เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันจะหมุนตัวมาหนึ่งครั้งครับเปิดตี เฮ้ยเชซุสลูกนี้ว่าไงโอ้โหเฮ้ยสามเลยนะสามเลยนะใจเย็นใจเย็นโอ้โห นี่เข้าทีเข้าเข้าทีละสามเลยเหรอเนี่ย นี่โคตรบอดเกินไปหรือเปล่า เข้าโหดเกิน อาซาร่าไหลมาที่เฟอร์มิโน่หรือเปล่าเฟอร์มิโน่อืมจะหมุนตัวแต่ไม่ผ่านครับ อาโน ซาร่า อาโนโอ้ไม่ผ่านโอ้ยอาโนโต เติมสูงเกินไปนะอาโนไปเราเล่นฝั่งอาโนไหม เล่นฝั่งอาโนไหม ไม่ผ่านอีกอ้าวโอเว่นไปแล้ว ลูกนี้อ้าวอาโนเติมเกินครับเติมเพลินครับอาโนอืม ลิเวอร์พูลตามมาที่สองประตูต่อสี่ครับผมลูกนี้ครับ จากการทำประตูของเชซุสนั่นเองครับผม อ่ะ เฮนเดอร์สันจ่ายบอลมาที่มาเน่เทียโก้ เฮนเดอร์สันต่อครับเฮนเดอร์สันโอ้โหไหลตามช่องโคตรดีเลยบ๊อบบี้ว่าไงอือ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับถ้าสเตอร์เกนไม่วิ่งออกมาปิดมุมนะอาจจะมีโอกาสเสียอีกลูกแน่ๆเลย ลูกนี้อืม สกัดออกมา ได้แต่ยังไม่ดีมากครับ โอเว่น มองที่เปอร์ตีเปอร์ตีแล้ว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  อ้าวเปอร์ตี ไปส่งอะไรให้ใครเนี่ยต้องไปเองครับเปอร์ตี เรามีต้องไปเองแล้วโอ้โหใครอะเฮเดอร์สัน โอ้โหประกบดีมาก เปอร์ตี ผ่านไหมโอ้โดนดึงครับโดนดึงอ่ะ โอ้ยบอดโหดเกินมีการดึงกันด้วยฮะ ลูกนี้ อาโน ไหลมาที่ซาร่าครับ เฟอร์มิโน่ครับ ไหลมาที่ อาโนต่ออาโนไปได้ไหม อาโนโอ้โหเฮ้ยโอ้ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นอาโนโอ้ยมานี่ใช่ไหมนะ กิลิตต่อบอลมาที่ฮาแวต เจซุสเอาเหลือเวลาอีกสองนาทีครับโอเว่น ต้องทำให้ได้โอเว่น ซานโชจ่ายบอลมาที่โอเว่นโดนดึงนิดนึงครับอือหือแล้วไม่ฟาวนะโอ้โหเสียจังหวะด้วยนะครับโอ้ย เน็ตหลุดครับ เน็ตหลุดอ่ะ ทำไงดีอ่ะเน็ตหลุด ก็คงต้องเล่นใหม่นะเน็ตหลุดเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ไหวเลยเมื่อกี้อยู่ๆก็เน็ตหลุดไปนะทุกคนเป็นพยานนะฟ้าดินเป็นพยานนะว่าเราเน็ตหลุดนะครับผมอ่ะเริ่มใหม่ครับไม่เป็นไร โอเค เน็ตหลุดก็ช่างอ่ะไม่เป็นไรเล่นเล่นใหม่ก็ได้เอออ่ะ เจซุสจ่ายบอลมาที่ซานโชครับซานโชไปแล้ว ซานโชมองเพื่อนแล้วมองโอเว่นโอเว่นว่าไงครับอือหือลูกนี้ครับผมโอเว่นแบบว่าประกบกับ อาโนนะ โอเว่นบอกคาซี่บอกเฮ้ยขอให้เฮียได้ยิงเหอะ เฮียเคยอยู่ลิเวอร์พูลมาก่อนนะ โอเค ลิเวอร์พูลของพี่นะครับ ตามมาหนึ่งประตูต่อสามนี่ครับผม อาโนไหลมาที่ซาร่าครับซาร่าจ่ายมาที่ฟานได มาติป ฟาบินโยครับอาโน ไหลมาซาร่า บ๊อบบี้ครับ อาโน มาที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันจ่ายคืนอาโนเฮนเดอร์สัน โอ้โห จังหวะแบบนี้ก็เขาก็เล่นกันนะ เชซุสไหลมาที่โอเว่นครับโอเว่นกับฟานไดครับหนึ่งหนึ่งครับดวลกันหนึ่งหนึ่งครับ เอาสิรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับอืม ฮึบเอาโอ้โห <laughs> ฟานไดกินหมดครับ ซาร่า ไหวไหมซาร่าอ้าวฟาว อ่ะหมดครึ่งแรกครับผม ลิเวอร์พูล ตามหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมซุปเปอร์บอทของแท้ฮะ ทีโก้จ่ายมาที่มาเน่เอนเดอร์สันครับไหลมาที่ฟาบินโยครับ ฟาบินโยแกนี่แบบ เป็นคนที่แย่งบอลยากเหมือนกันนะ ฮาแวตมองโอเว่นแล้วครับโอเว่น ไปแล้วครับโอเว่นลูกนี้ว่าไงครับโอเว่นลูกนี้ย้อยๆครับย้อยๆ โอ้ พลาดได้ไงอ่ะ โอ้ยหลุดกรอบเฉยอ่ะ ยังมีเวลาครับอีกสักสี่สิบนาทีฮะยังพอไหวยังพอไหว ทีโก้ ไหลมาที่เฮนเดอร์สันครับ ตามไปด้วยที่อาโนครับอาโนไหลมาที่ซาร่าครับผมหลุดแล้วนี่หลุดแล้ว โรเบอร์สันก็ไม่ผ่านแล้วโอ้โหลูกนี้ว่าไงครับอือหือบ๊อบบี้ไม่ถึงครับผม กิริตครับ จ่ายมาที่เชซุสโดนดึงนิดนึงครับโดนเฮนเดอร์สันดึงนิดนึงครับผม เชซุสบอกไปแล้วกิริตไป กิริตบอกได้เลยฮึบ โอเว่นอือหือไม่ได้เหมือนลูกแรก กะจะโหม่งซะหน่อยฮะลืมไปว่าโอเว่นไม่ได้สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบฮะ เฟอร์มิโน่จ่ายมาที่มาเน่ครับเล่นง่ายๆกันครับ มาเน่ไหลเองเหรอเฮ้ยไม่ผ่านอาโนครับ ซานโช ไหลมาที่โอเว่น โอเว่นมาที่เชซุสเชซุส ล็อกหนึ่งครั้งครับ จ่ายไปที่กิริตครับว่างแล้วหนึ่งครับ ลูกนี้กิริตว่าไงครับอือหื อลูกนี้ครับผม ได้จังหวะครับ กด skill หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปั่นโค้งๆครับผม สองประตูต่อสามนั่นเองครับ ในนาทีที่หกสิบหกครับ ลูกนี้ ป้าบเลยครับ อือหือก็เทคนิคก็คือเลี้ยงมาแล้วก็ล็อกหลบ หักเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ยิงนะ พยายามลองดูครับ ลูกโค้งๆ ลูกปั่นๆอะไรก็ได้ ขอให้หักเข้ามาแล้วก็ยิงให้ได้นะครับผม อ่ะ ลูกนี้ว่าไงครับ เฮนเดอร์สัน ซาร่า โอ้โห ลูกนี้หลุดกรอบไปครับ อือหือ เนื่องจากว่าเพิ่งผ่านโคป้ามานะครับผม ยังเหนื่อยๆกับ การแข่งกันอยู่ฮะ ซาร่าบอกโอ้ยังเหนื่อยอยู่เลยฮะ ยังยิง ยิงไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่ครับ ซาร่าวันนี้ เชซุสว่าไงครับ เชซุส ลูกนี้มาติบ มาติบ โอ้โห เชซุส ลูกนี้ อือหือ มันควรจะจบที่รุ่นเรานะ คิดว่าเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอ้โห ไม่เข้าซะงั้น อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลาอีก สิบสาม นาทีฮะ ในการจะตีเสมอครับ โอเว่น ไม่ถึงครับ เฮนเดอร์สัน อ้าว โดนกิริต tackle ไปหนึ่งครั้ง สองครั้งครับ โอเว่นได้บอลอยู่ ม้วนมาให้กิริตครับ กิริตไหลไปที่เปอร์ตี เปอร์ตีต่อบอลมาที่เชซุส ฮาแวต ฮาแวตว่าไงครับ ฮาแวต อ้าว เฮ้ย ฮาแวตหลุดแล้ว ฮาแวตยิงซ้ายครับผม อื้อหือ นาทีที่ แปดสิบสาม ครับ ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น สาม ประตูต่อสามครับ จากลูกยิงของไคฮาแวตครับผม อื้อหือ ลูกนี้ ชวบเลยครับ โอ้ เฮ้ย ไม่มีตัวเปลี่ยน สวยละ ไม่มีตัวเปลี่ยนฮะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆละ ว่าอยู่ทำไมไม่มีการเปลี่ยนนะวันนี้ ปกติตั้งเปลี่ยนออโต้ครับ อ่ะ นาทีที่ แปดสิบหก ครับ บีบหัวใจมาเรื่อยๆเลยฮะ โรเบิร์ตสัน จ่ายมาที่ทีโก้ครับ ไหลตรงกลางซาร่า มาที่บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ อื้อหือ ไม่ เกือบถึงครับ กิริตม้วนตัวมาหนึ่งครั้ง โอ้ ต่อ ต่อเวลาน้อยเกิน หนึ่งนาทีเอง ต่อเยอะก่อนได้ไหม โอ้ โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีฮะ ตอนนี้ โอเว่นกับฟานไดไปไม่ได้เลย โอเค ก็ต่อเวลานะครับผม ก็น่าจะเป็น Golden Goal นั่นเอง เอ้ย Golden Goal ไม่มีแล้ว ต่อเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมงครับ ซานโช รอเพื่อนเติมมา อาโนเติมมาแล้ว มองโอเว่นแล้ว มองโอเว่นแล้ว ถึงไหมโอเว่น อือหือ ใครเนี่ย อาโนเหรอ อาโนประกบไว้ได้ครับผม โอเว่นเลยไม่มีโอกาสทำเลยครับ ปูโย ลูกนี้ อื้อหือ หมงก็ไม่โดน โดน โดนบังฮะ ไปอีกทีนึง ปูโย เอ้า ไม่ใช่ ลากัว ลากัว ไม่ได้ครับ ปูโย ต่อบอลมาที่ซานโช ซานโช ไม่ได้เหมือนกันครับ มานี่เอามานี่เอาหลุดแล้วเปล่าหลุดเปล่าพูโยประกบดีๆพูโย หลุดเปล่า หลุดไหม โอ้ลากลัวสกัดออกมาได้ โอ้ยใครอะเฮนเดอร์สันเฮ้ยซาร่าโอ้โหเกือบแล้วซาร่ากำลังจะงาฮะ โอเว่น จ่ายบอลมาที่เชซุสครับ วิ่งทำทางมาแล้วโอ้โหลูกนี้มาติดรู้ตัวครับ สกัดไว้ได้ครับ เอาเทียโก้ยังได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โห หมดนาทีที่หนึ่งร้อยห้าครับผม เหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะ ต้องลุ้นกันครับอาจจะลุ้นไปจนยิง จุดโทษเหมือนรอบที่แล้วก็ได้นะ โอเว่น จ่ายมาที่ฮาแวตฮาแวต ฮาแวตจ่ายง่ายๆมาที่โอ้ไม่ง่ายแล้ว คนเยอะมากเลยฮะ จังหวะนี้นักเตะก็อ้าวเฮ้ยเริ่มเหนื่อยกันแล้วนะนักเตะเริ่มเหนื่อยแล้วครับฮาแวตหมุนตัวมาหนึ่งครั้งครับ ฮาแวตเอาไงดี ฮาแวต ล็อกมาหนึ่งครั้งครับผมอ้าวเข้า fake shot หนึ่งทีแล้วก็ปั่นโค้งๆครับโอ้โห ลูกนี้ครับผม อย่างสวยเลยครับไคฮาแวตครับผมเข้าเท้าซ้ายครับผม หนึ่งทีครับแล้วก็ปั่นโค้งๆครับอือหือเช็ดคานด้วยนะแล้วก็ เสียบมุมเข้าไปครับผม ลิเวอร์พูลนำไปสี่ประตูต่อสามครับเหลืออีกแปดนาทีครับผม มีโอกาสที่เราจะคว้าชัยได้ในรอบนี้นะฮะ มานี่ จ่ายคืนให้ฟาบินโย โจนโจนมาแทนใครนะเทียโก้ใช่ไหมเฟอร์มิโน่ลูกนี้ ลูกนี้ถ้าเข้านี่ โอ้โหอย่างเซ็งเลยครับเมื่อกี้นี้ อ่ะ พอเราได้แล้วนะครับเราก็ครองบอลไปเรื่อยเลยครับเพราะเรานำแล้วนะ ไม่ต้องเร่งอะไรแล้วครับจังหวะนี้เพื่อความชัวร์นะ ก็กินเวลาครับกินเวลาถ่วงเวลาบอทไปครับผม โอเคก็จบแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับพยายาม พยายามที่จะล็อกเข้าไปตรงกลางเนาะแล้วก็ปั่นเข้าไปนะครับจะสังเกตว่าพี่ยิงปั่นหลายทีมากๆเลยครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี สวัสดีครับ